สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ออกไปอีกแล้ว ไม่ใช่วันนี้สิวันเสาร์ตอนเช้าตอนบ่าย
Rättssäkerheten i Polen, anser Igor Tulia, domare vid den regionala
บรรยากาศก็น่าเบื่อเหมือนเคย
EU genom en rättsstatsmekanism
ไม่รู้เป็นอะไรบรรยากาศหน้าหนาวค่ะ
rättsprinciper.
โอ้ย
I annat fall kunde de få sitt EU-stöd indraget. Men Polen och Ungern svarade med att lägga in sina veton.
เป็นหนาวมาก หนาวจริงๆ
Helt klart. Men i Polen fortsätter domare att angripas, säger Igor Tulia. I veckan beslutade en disciplinnämnd vid landets högsta domstol att vidta åtgärder mot Tulia för att han hade låtit journalister närvara vid en
มาส่งค่ะพี่น้องเอาค่ะ สวัสดีตอนไหนดีล่ะ ตอนเช้าหรือตอนบ่าย สวัสดีวันเสาร์นะคะ เราจะไปหาพี่ชายลาลุงลาเซ่ เดี๋ยวเราก็ สวยไหมบรรยากาศบ้านนอก เราจะไปทางลัดนะคะ ถนนหนทางมีแต่หิมะหน่อยๆ แต่ไม่ค่อยมีอะไรมากมายค่ะ นี่ค่ะบ้านสวยมากอยู่ในป่า สวยเนาะ ก็ใช้ได้อยู่
Jullåtar som släpps och skrivs just nu.
สวัสดีค่ะยายตรงนี้หิมะเยอะมากเลยค่ะ
Vad säger du? Märks
หิมะเยอะมากเลยแถวนี้ดูสิ หิมะเยอะจริงๆ เพราะว่า มันอยู่มันบรรยากาศข้างนอกอะเนาะ มันอยู่นอกบ้านแต่ว่า บรรยากาศมันหิมะเยอะมากแถวบ้านแถวในป่า เพราะว่า ไปบ้านพี่ชายลุงหลอด
Musik du och dina kollegor? Ja, det har vi ju gjort.
ค่ะบรรยากาศดีมาก เยอะอยู่ มันนอกเมืองมันไม่ร้อนอ่ะเนาะในเมืองมันร้อนนะคะ นี่ค่ะป่า เวียนหัวหน่อยนะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านนอกไม่ใช่บ้านนอก มันก็ห่างกันไม่ไกลนะ เหมือนว่าไปปัดถอนป่านิ้ว โอเคนะ หิมะสวยมากเลย ต้นไม้ขาวหมดเลยเพราะว่าติดลบ -2 องศา
Men det kanske är som man har tid över då när spelningar har blivit inställda till att skriva musik.
ค่ะ
Ja, ja. Ja, men absolut. Det märks verkligen. Ja. Men har du märkt av ett lite deppigare tema i år, tycker du?
อ๋อเห็นไหมสวยมากค่ะ ทางสวยเงียบไม่เงียบ ไม่มีคนค่ะ ทางสวยมากเลย สวยจริงๆ มาบ้านพี่ชายลุงหลอดค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เอง นี่ค่ะบ้านลุงพี่ชายลุง บ้านพี่ชายลุงหลอดเจ้า รถเขาจอดนี่บ้านเขาอยู่นี่ เดี๋ยวเห็นที่ไหน smoking
Där nere, men jag vet inte vad annars jag får gå in
อ๋อ นี่บ้านลุงอยู่นี่ค่ะ บ้านลุง บ้านพี่ชายของสามี บ้านเลขที่2ไปข้างหลังนู้นก็เป็นบ้านคนอื่น มาไปหาพี่ของนาง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาทางเก่าอีกแล้ว ไม่รู้จะไปทางไหน มาตอนนี้ก็2 โมงบ่าย 2:40นะคะ บรรยากาศก็มืดอึมครึม แบบนี้แหละค่ะ ในป่าในดง แต่ก็โอเคอยู่นะคะ ก็เนี่ยที่เต็ม เห็นไหมล่ะบรรยากาศมันหน้ามืดหน้ามืดว่ะบรรยากาศมันอึมครึมดี ตรงนี้สวยมากเห็นโอ้ยตาย ต้นไม้ต้นตอกขาวไปหมดเลย ค่ะ บ้านลุงอยู่ที่ลำเน็ต บ้านพี่ชายของลาเซ่ เขาอยู่ลำเน็ตกันไม่ใช่สุรฮามาลืมไป เห็นไหมสวยมากเลยป่า บรรยากาศมัน ต้นไม้ขาวจ้ว มันหนาวนะตรงนี้มันหนาว นี่ค่ะตรงนี้หนาว ของขวัญยูน ไปไล่กับพี่ชายลุงหลอดมา เขาให้มาก่อนแล้วค่ะ เป็นหมูหนึ่งตัว เราไล่หมูมาหนึ่งตัว กับหมูค่ะ